สวัสดีครับ ผมสายเป็นนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch แล้วก็ลูมินอกเนวิซิลนะครับ วันนี้นะครับวันจันทร์ผมได้นาฬิการุ่นเด็ดๆมาอีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ชื่อว่านะครับ GA-1000 FC-1 ครับ ตัวนี้เด็ดยังไงนะครับ ผมอยากจะ present ตัวนี้มาก เพราะว่า เป็นนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ในอดีตเคยขายดีมากนะครับ แล้วก็เนื่องจากสินค้าขาดตลาดคนหากันเยอะนะครับ ตอนนี้คนก็กลับมาหาอีกแล้วเพราะอะไรฮะ ถ้าดูด้วยรูปทรงของเขานะครับ ผมชอบ เพราะว่ามันเป็นรูปทรงที่แนวดุนะครับนี่ฮะ ตัวนี้มันอยู่ในซีรีส์ GRAVITYMASTER นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าตระกูลนักบินนั่นเองนะครับนี่สายเขาก็จะเป็นสายเรซินบวกสแตนเลสนะครับ มีคุณสมบัติคือเบาแล้วก็แกร่งนะครับ ตัวนี้น้ำหนักแค่นะครับอยู่ที่ประมาณ 120 กรัมนะฮะความใหญ่ความหนาของมันเนี่ยไม่ได้หนามากเลยนะ ตัวนี้มันอยู่ที่ ประมาณ 50 มิลนะครับ หรือ 5 เซนแค่นั้นเองนะครับ ไม่ใหญ่มาก ผมเป็นคนสูงที่ประมาณ 170 นะครับ เวลาใส่เนี่ยข้อมือผมเป็นคนข้อมือเล็กนะ ผมใส่ให้ดู มันก็จะดูมันไม่ใหญ่มากอ่ะ นี่ครับ นี่ ใส่ออกงาน ผมว่าใส่ออกงานได้นะครับ ใส่ลุยก็ได้นะฮะกระจกของเขาก็เป็นกระจกแบบมิเนเป็นกระจกแข็งนะครับ กันรอยได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอ่ะผมลืมบอก option ตัวนี้เนี่ยที่เป็น option เด็ดของรุ่นนี้เลยนะครับ ก็คือว่า ตัวนี้เนี่ย มีเข็มทิศดิจิตอลมีเทอร์โมมิเตอร์นะครับ สามารถแสดงเวลาโลกได้ 31 โซนเวลา จับเวลาละเอียดได้1ต่อ100วินาทีนะครับ นับถอยหลังได้ แล้วก็ตั้งปลุกได้ ทุกวัน 5 ประเภทนะครับ มีสัญญาณแจ้งเตือนทุกชั่วโมง แล้วก็สามารถเปิดปิดเสียงการทำงานปุ่มได้นะครับ แล้ว G-SHOCK นะครับ คุณเขาเรียกอะไรนะ ต้องบอกว่า G-SHOCK ทุกตัวจะต้องเปิดไฟได้นะครับ มีไฟนะฮะ ให้ดูฟรีไฟดีกว่านะครับ เห็นไหมเดี๋ยวโทษนะฮะ นี่ครับ ก็ดูง่ายนะครับ แล้วตัวเข็มตรงนี้มันเป็นพรายน้ำที่สามารถเก็บพลังงานแสงได้ ผมให้ดูดีกว่านะครับ เหมือนเดิมนะใช้ไฟ black light ครับส่องเข้าไป นี่ครับ เวลากลางคืนก็จะไปเห็นประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา black light ออกนะ มันก็จะเก็บพลังงานแสงอยู่ แล้วก็จะเห็นเลยว่าแสงเป็นยังไงนะครับ นี่ นะครับ คือเราก็ใช้มันได้สะดวกครับ ไม่ ยุ่งยากนะครับ แล้วทำไม อีกข้อหนึ่งของ G-SHOCK ที่ผมชอบก็คือว่า เป็นนาฬิกาที่เราไม่ต้องไปดูแลมันมาก เพราะมันพังยากนะครับ แล้วเหมือนผมอะผมเป็นคนใช้นาฬิกาไม่ระวัง ผมก็เลยชอบตัวนี้มากนะครับ ผมก็เองก็ใส่ตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้นาฬิกาแข็งแรงแข็งแรงนะครับ แล้วก็ใส่เท่ๆได้ใส่ออกงานได้ ผมก็จะแนะนำตัวนี้แหละนะครับ GA-1000 FC-1 ADR ขอบคุณครับ สวัสดีครับ